สวัสดีครับ เผลอแวบเดียว ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีนะครับ ซึ่งเวลาเพียงแค่เนี้ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใน WWE มากมายเต็มไปหมด โดยเฉพาะการที่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ Paul Triple H Levesque เข้ามาทำงานแบบเต็มตัวด้วย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่ คอนเทนต์นี้เลยรวบรวมเอาเหตุการณ์พีคๆที่เกิดขึ้นในโชว์รายสัปดาห์ทั้ง RAW และ SmackDown มาพูดถึงนะครับ มาย้อนดูกันสักหน่อยว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเบิ่มๆคือลือเกิดขึ้นบ้าง และนี่คือเหตุการณ์ใน RAW แล้วก็ SmackDown ที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีแรก เสียงอาจจะอู้อี้บ้างนะครับ พอดีว่าไม่สบาย Jacob Fatu เปิดตัวใน SmackDown นับตั้งแต่เริ่มออกอาการแข็งข้อเนี่ย wannabe ที่จะเป็นท่านหัวหน้าเผ่าเข้าไปให้ได้เลย สิ่งหนึ่งที่ Solo Sikoa มักจะทำควบคู่กันไปด้วย ก็คือการเปิดตัวสมาชิกใหม่แบบรายเดือน อย่างกับค่าบริการมือถือนะครับ ไล่มาตั้งแต่ทามะทองก้า ต่อมาก็เป็นทองก้าโลอา จนมาถึงสมาชิกรายล่าสุดอย่าง Jacob Fatu ที่ลือกันมานานเหลือเกิน ว่าจะเปิดตัวเมื่อนั้นเมื่อนี่หลังเซ็นสัญญากันมาตั้งแต่เดือนเมษายน แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่โผล่มาสักที วันเวลาผ่านไปจนมาถึง SmackDown เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน แมตช์คู่เอกของรายการในวันนั้นเป็นการเจอกันแบบตัวต่อตัวระหว่างโซโลและโคดี้โรด แต่ปรากฏว่าปล้ำกันได้ไม่เท่าไหร่ แก๊ง New Bloodline ก็ออกมาร่วมกันมอบสาบาทาให้พี่โคดี้อย่างเมามัน เดือดร้อนพระรองร่วมก๊วนอย่างแรนดี้ออร์ตันและเควินโอเว่นที่ต้องรีบวิ่งออกมาช่วย จนพลิกสถานการณ์ทำท่าจะร่วมกันยำใหญ่ใส่โซโลที่ไร้ทางหนี แต่ปรากฏว่าคดีพลิก เมื่ออยู่ๆสมาชิกชาวเกาะรายใหม่คนที่สี่อย่าง Jacob Fatu ปรากฏตัวออกมาไล่กระทืบแก๊งพระเอกด้วยตัวคนเดียว เอาซักกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เค โอ โดน Samoan Drop ใส่บันไดเหล็ก พี่แย้โดนพุ่งชนทะลุที่กั้นคนดู ปิดท้ายด้วยโคดี้ Crybaby ที่โดนกระโดดทิ้ง bomb ลงมาทับ นอนตัวแบนตายคาโต๊ะผู้บรรยายไปเลย นี่คือการเปิดตัวที่ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ลีลาของเจคอบในวันนั้นทำเอาแฟนๆประทับใจกันอย่างมาก ไม่เสียแรงที่รอคอยกันมานานจริงๆ การ return ของ Uncle Howdy และการเปิดตัวแก๊ง Wyatt Sicks หายหน้าไปนานมากๆ คือประมาณปีกว่าเลยนะครับสำหรับตัวละครหรือว่า character Uncle Howdy โดยหลังจากที่เบรย์ ไวแอตมีปัญหาสุขภาพตามมาด้วยการเสียชีวิต Uncle Howdy ที่รับบทโดยน้องชายแท้ๆอย่างโบดัลลัส ก็ไม่ได้มาปรากฏตัวออกทีวีเลยนะครับ จนกระทั่ง WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ผ่านพ้นไป ก็เริ่มมีการทิ้ง message ที่บ่งบอกถึงการกลับมาทั้งใน RAW และ SmackDown อยู่เป็นระยะ หลังรอคอยกันมาประมาณ สาม เดือน ในที่สุด Uncle Howdy ก็ return กลับมาจนได้ครับ โดยเกิดขึ้นในศึก RAW เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ซึ่งไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่มาพร้อมแก๊ง Wyatt Sicks ที่ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตา แต่ด้วยรูปร่างลักษณะท่าทาง รวมถึงข้อมูลต่างๆที่หาได้ทั่วไปเนี่ย ก็คิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าสมาชิกอีกสี่คนนั้นเป็นใครกันบ้าง วันนั้นแก๊ง Wyatt Sicks เปิดตัวด้วยการกระทืบบรรดาทีมงานหลังเวทีสมอบกระแตตุ๋ย โดยหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายในวันนั้น ดันมีนักมวยปล้ำชื่อดังอย่างแชดเกเบิลรวมอยู่ด้วย แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นการกระทำของนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม แต่คิดว่าแฟนๆ น่าจะเทใจเชียร์แก๊งนี้อยู่ไม่น้อยนะครับ ดูได้จากการให้ความสนใจจนทำให้ยอดวิวคลิปการเปิดตัวของแก๊งเนี้ยพุ่งสูงจนกระฉูดแตก ซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าบทบาทพวกเขาในอนาคตเนี่ยจะสร้างความน่าสนใจได้มากน้อยขนาดไหน The Rock Return ใน Raw Day วัน ย้อนกลับไปก่อนที่ศึก Raw วันปีใหม่จะเริ่มขึ้นเนี่ยมันดันมีข่าวลือเกิดขึ้นนะครับ ว่าจะมีอดีตแชมป์ WWE ปรากฏตัวในโชว์วันนั้น คือลือกันให้ลืม จน Triple H ต้องออกมาทวิตถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยบอกแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ว่าจะไม่ confirm หรือว่าปฏิเสธ ไว้รอดูในโชว์เองแล้วกัน ซึ่งเมื่อถึงเวลาของ segment ที่ว่าเนี่ย แฟนมวยปล้ำก็ต้องช็อกกันตาตั้ง เมื่ออดีตแชมป์ WWE ที่ return มา ดันเป็นจินเดอร์มาฮาวที่หายหน้าไปพักใหญ่ซะงั้น จะด่าก็ไม่ได้ด้วย ก็บังคืออดีตแชมป์เส้นนี้จริงๆ บังออกมาก็ด่าแฟนๆตามสเต็ปนะครับ ด่าไปด่ามา อยู่เสียงเพลงเปิดตัวที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาว่า If you smell เป็น The Rock ที่เดินออกมาครับทำเอาแฟนๆในเฮลั่นจนดังสนั่น ซึ่งนี่คงเป็นอดีตแชมป์ที่ว่าตัวจริงนะครับ พอเดินมาถึงเวทีเนี่ย The Rock ก็สั่งสอนบังด้วยวาจาชุดใหญ่ และปิดท้ายด้วยการแจกศอกมหาชน แต่ก่อนที่จะจากไปเนี่ย The Rock ก็บอกกับแฟนๆว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินซะหน่อย แต่ว่าอยากจะนั่งที่หัวโต๊ะนะ ซึ่งคำคำนี้ของ The Rock เนี่ยก็ทำเอา community มวยปล้ำแทบจะลุกเป็นไฟเลยทีเดียว คำที่ The Rock พูดออกมาเป็นนัยยะที่สื่อไปถึงโรมันเรนเพราะมีสมญาว่า Head of the Table นะครับ โดยตอนนั้นสมาคมมีความตั้งใจที่จะวางโปรแกรมให้ทั้งคู่ได้ไฟกันจริงๆ แต่ปรากฏว่าผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble อย่างโคดี้โรดดันฮอตเกินต้าน แผนที่วางไว้เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนกันยกใหญ่เลยครับ จากที่ควรไฟกันเองเนี่ย The Rock กับโรมันเลยต้องหันมาร่วมมือกันเปิดศึกกับพี่โคดี้แทนซะงั้น Bayley กับการตัดสินใจชิงแชมป์ใน WrestleMania เรื่องราวของ Bayley เนี่ยมัน long term storyline ยิ่งกว่าแก๊ง Bloodline กับโคดี้โรสซะอีกนะครับเพราะมันเริ่มมาตั้งแต่ศึกซัมเมอร์สแลม สองพันยี่สิบสอง นู่นเลย โดยวันนั้น Bayley ได้ return มาพร้อมอิโยสกายและดาโกต้าไคสามสาวรวมตัวกันเป็นแก๊ง Damage CTRL หลังจากนั้นทั้งสามคนก็รักกันดีเรื่อยมา จนเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ ที่เริ่มจะมีรอยร้าวภายในแก๊งให้แฟนๆได้เห็นกัน เริ่มตั้งแต่การรับไครีเซนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ แบบที่ Bayley ก็ดูจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ ตามมาด้วยอาสุกะอีกคนนึง ซึ่งการกระทำของทุกคนเนี่ยก็ทำให้ Bayley ดูเหมือนจะเป็นส่วนเกินเข้าไปทุกวันนะครับ และเมื่อแมตช์ Royal Rumble เดินทางมาถึง Bayley ก็กลายเป็นผู้ชนะตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้จริงๆ ทำให้ต้องเลือกครับว่าจะใช้สิทธิ์ชิงแชมป์หญิงเส้นใดใน WrestleMania ความตั้งใจเดิมของ Bayley ตั้งแต่ที่แรกเนี่ยคือการชิงแชมป์หญิงฝั่ง RAW แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากโดนกลั่นแกล้งต่างๆนานาโดนทั้งนินทาว่าร้ายแบบทั้งลับหลังแล้วก็ต่อหน้าเลยก็มีเพราะคิดว่าพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรไปเนี่ยมันก็ฟังไม่รู้เรื่องแน่นอน แต่ปรากฏว่า Bayley ดันรู้มาตลอดก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่นกลับไปทำเอาสามสาวแดนปลาดิบในหน้าเหวอกันไปเลย ก่อนจะประกาศใช้สิทธิ์ชิงแชมป์กับอิโยสกายใน WrestleMania ทำเอาแฟนๆในสนามเนี่ยโห่ร้องชอบใจกันยกใหญ่เลยครับ Paul Heyman ถูกแก๊ง Bloodline กระทืบยับ เปิดด้วยเรื่องราวของแก๊ง Bloodline ก็ต้องปิดด้วยแก๊ง Bloodline นะครับ แม้ว่าท่านหัวหน้าเผ่าตัวจริงอย่างโรมันเรนจะไม่อยู่แต่เรื่องราวความเข้มข้นของแก๊งเนี้ยก็ดูจะไม่ได้ลดลงไปเลยนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน SmackDown เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนต่อเนื่องจากข้อแรกเลยก็ว่าได้ โดยหลังเปิดตัวสมาชิกรายใหม่อย่าง Jacob Fatu Solo Sikoa ที่กำลังเหิมเกริมได้ที่ก็จัดงานเพื่อสถาปนาตัวเองเป็นท่านหัวหน้าเผ่ามันซะเลย เมื่อมาถึงเวทีเนี่ยโซโลก็ไล่ถามสมาชิก New Bloodline เรียงตัวเลยนะครับว่าจะยอมรับตัวเองในฐานะท่านหัวหน้าเผ่าหรือไม่ ทั้งทามาทองก้าทองก้าโลอาและ Jacob Fatu ต่างขานรับกันอย่างพร้อมเพรียง ขาดแต่เพียงแค่ท่านที่ปรึกษาอย่าง Paul Heyman เท่านั้นที่เมื่อถูกถามก็ออกอาการอึดอัดสุดๆก่อนจะกลั้นใจตอบออกมาอย่างเสียงดังฟังชัดว่าโซโลแกไม่ใช่หัวหน้าเผ่าของฉัน ส่งผลให้โดนแก๊ง Bloodline ในกระทืบซะยับปิดท้ายด้วย powerbomb ใส่โต๊ะผู้บรรยายจนนอนขึ้นอืดเลยทีเดียว นี่เป็น segment ที่ดีมากๆทั้งในแง่เรื่องราวที่ดำเนินไปรวมถึงความทุ่มเทเกินร้อยของเฮแมนในวัยใกล้แซยิดนะครับที่ยอมโดนกระทืบหนักขนาดนี้ หลังจากนี้ก็ต้องมาตามดูกันนะครับว่าแก๊งนี้จะสร้างวีรกรรมอะไรต่อไปจะเหิมเกริมไปได้ขนาดไหนก่อนที่ท่านหัวหน้าเผ่าตัวจริงอย่างโรมันจะ return กลับมาตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆที่ตะโกนว่า We want Roman แบบดังสนั่นมาตลอดนะครับ ส่วนสุดท้ายเรื่องราวจะจบลงแบบไหนเนี่ยจะกลับมาจัดการเขาหรือว่าโดนเขาจัดการอีกไม่นานก็คงได้รู้กันไม่นานก็ และนี่คือเหตุการณ์ใน RAW แล้วก็ SmackDown ที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีแรก มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จริงๆมันยังมีเหตุการณ์พีคๆอีกเยอะเลยนะอย่างเหตุการณ์ที่ดรูแมคอินไทร์กระทืบเซียมพังคาบ้านไหนจะลีฟมอร์แกนจูจุ๊บน้องดอมไหนจะ The Rock กระทืบโคดี้จนแตกยับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมาย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับไม่มีผิดถูกงดดราม่า นึกถึงเหตุการณ์ไหนที่ไม่มีในนี้คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ